สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำไกด์สอนแต่งปืนสำหรับโหมด Operation ซึ่งสำหรับโหมด Operation เนี่ยมันไม่เหมือนกับ Warfare ครับ คือผมเคยทำไกด์สอนแต่งปืน Warfare ไปละ หลักการทำไงให้ปืนมันนิ่งเหมือนกัน แต่ปืนไม่เหมือนกัน ก็คือ stat ปืนทั้งสองโหมดเนี่ยมันจะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปดูวิธีการแต่งปืน sponsor ของเราในวันนี้ครับสำหรับใครที่กำลังสนใจที่จะเติมเกม Delta Force นะครับ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยร้าน Termcodegame เป็นรับบริการเติมแบบ ยู ไอ ดี ถ้าใช้ใน Steam นะ ส่วนถ้าจะเป็น Garena แล้วก็ใช้เติมแบบ ไอ ดี Pass ก็สำหรับใครที่สนใจที่จะเติม Delta Force แล้วก็ร้านนี้เลยครับ Termcodegame บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาร้าน Termcodegame ได้เลย ลิงก์ร้านอยู่ที่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคนที่อยากแต่งปืนให้ไปที่ gunssmith ครับ อยากได้ปืนไหนกดเลือกได้เลย เดี๋ยวมาพูดก่อนว่าปืนสำหรับโหมด Operation เนี่ยมันมีหลาย tier ครับ ก็คือ tier ต่ำอย่างเช่นคาสิบห้าราคาปืนเนี่ยมันจะถูกเห็นไหมแค่หมื่นเดียว หรือแพงขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นพวก เอส จี เนี่ยเห็นไหมสองหมื่นหก เอ็ม เจ็ด แปดหมื่น อาร์ค ห้าหมื่นคือมันจะมี tier ของปืนอยู่ครับ ซึ่งยิ่งแพงยิ่งดี แต่มันก็ขึ้นอยู่กับ budget เราด้วยเนาะว่าเรามีทุนเท่าไหร่ อย่างช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะใช้คาสิบห้าหรือว่า เอส จี ไม่ใช่แค่ Rifle นะ เอส เอ็ม จี เนี่ยก็มีปืนหลาย tier เหมือนกัน อย่าง Wizard เนี่ยสองหมื่นห้า Uzi เก้าพัน เอส เอ็ม จี สี่ห้า สามหมื่นแปด เอ็ม พี เจ็ด เจ็ดหมื่นเห็นไหม คือปืนอ่ะมันมีหลาย tier ครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะมาแต่งปืนหลายๆปืน แล้วก็อธิบายว่าอันไหนเหมาะกับอะไร อย่างแรกเลยก็คือผมขอยกตัวอย่างเป็น เอส จี แล้วกัน ปืนยอดฮิต ก็ใครอยากแต่งมาที่ Preview ขวาล่างเนาะ กด Preview แล้วก็นี่ครับ มันจะเริ่มแต่งได้เลย แต่ผมแนะนำให้ไปทำใน Firing Range ดีกว่า เพราะมันจะได้ test ไปได้ด้วย เอาล่ะ เข้า Firing Range มา เรามาลองยิงกันก่อนแล้วกันว่าปืนเนี้ยเป็นยังไง ก็ เอส จี มันเป็นปืนที่ค่อนข้างจะนิ่งอยู่แล้วเนาะ ถ้าเทียบกับ เอ เค เอส อะไรเงี้ย แล้วก็สำหรับ Firing Range มันจะมีให้เลือกกระสุน เลือกเกราะ เลือกระยะ อย่างเช่น อ่ะเดี๋ยวผมจะลากมันมา โชว์ damage แล้วก็ใส่เกราะสำหรับเรื่องเกราะและ damage ผมอธิบายไปแล้วในคลิปสอนเล่น อืม เพราะงั้นถ้าใครสนใจหรือว่าอยากเข้าใจเรื่อง mechanic ปืน เรื่องกระสุน เรื่องเกราะ ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของผมได้ โอเค แต่วันนี้เราจะมาโฟกัสกับการแต่งปืนสำหรับ เอส จี อย่างแรกเลย เราต้องคิดโจทย์ให้ตัวเองเลยครับว่า เราจะแต่งปืนเนี้ยไปทำอะไร อย่างเช่น ผมจะแต่งกระบอกเนี้ยให้ไปยิงในแอดมินครับ ก็คือตอนนี้ stat ก็ตามนี้เนาะ ถ้าเราอยากให้ปืนมันนิ่งขึ้นให้เน้น control กับ stability เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่อง stat ทั้งหลายกัน damage เนี่ยก็คือ damage ครับ range คือระยะหวังผล ถ้าไกลกว่านี้ไกลกว่า ห้าสิบห้า เมตร damage มันจะลดลงตามนี้เลย ตามกราฟเนาะสำหรับใครที่อยากอ่านกราฟดูที่ detail ได้ ต่อไปคือ Control ครับ Control เนี่ยคือ Recoil ยิ่ง Control เยอะ มันยิ่งคุมปืนง่าย Handling คือพวกยกปืน ยกปืน วิ่งไวขนาดไหน เอ ดี เอส เดินไวขนาดไหน Reload ไวขนาดไหน เก็บปืน เปลี่ยนปืน จะเป็น Handling ส่วน Stability คือการสั่นของจอเวลาที่เรายิงครับ ถ้าเราจะยิงไกลเนี่ย เราควรที่จะเน้น Stability ด้วย แต่ถ้าเรายิงด้วย Red Dot ผมแนะนำ Control ก็พอ เราก็จะมี Accuracy Accuracy คือการ hip fire ครับ นี่ เอาล่ะ เราจะแต่งปืนนี้ให้นิ่งขึ้น ผมจะไม่จำกัดงบนะ ตอนแรก คูณสามแล้วกัน เพราะมันเป็นคูณยอดฮิตเนาะ เลเซอร์แนะนำให้ใส่ โดยมากผมจะใส่ไว้ตรงด้านขวาของปืน ต่อไปก็บาเรลสองหมื่นเจ็ดพัน เนาะ พอใส่บาเรลเนี่ยมันก็จะเพิ่มสล็อตอย่างอื่นมาด้วย เป็นพวก patch หรือว่าที่จับ ที่จับแต่ละอันเนี่ยก็จะมีเพิ่ม stat ลด stat ต่างกันไป ผมจะใช้ modular เนาะ เพิ่ม control ลด handling ตอนนี้แต่งๆไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราดู feeling อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็จะแต่งเน้น control กับ handling เนาะ เอ้ย เน้นเน้น control กับ stability ส่วน handling เราจะไว้ก่อน muscle ก็ตัวไฮไลท์ผมแนะนำสองตัวนี้คือ Sandstorm Vertical กับ Bastion Horizontal สองตัวนี้จะช่วยเรื่องทั้งจอสั่นแล้วก็ recoil control ด้วย ก็ใส่ไปก่อนครับ Grip ก็เหมือนกัน พยายามหาคำว่า vertical firing stability vertical control ไอ้พวกเนี้ย ไอ้สามตัวเนี้ยมันจะมี combo อันนี้สำหรับ vertical ส่วน secret order เนี่ยจะเป็น horizontal ก็คือไอ้สองตัวเนี้ยเป็นตัวยอดฮิต อันนี้ผมก็จะใส่ horizontal ไปก่อนเนาะคุมปืนแนวนอน แล้วก็ magazine magazine มี สิบห้านัดสามสิบ นัด ตอนแรกเนี่ย เอส จี มัน ยี่สิบ นัด ถ้า สิบห้า นัดมันจะยกปืนแบบ stat มันเสียเยอะมากเลยเห็นไหม ผมว่า สามสิบ นัดก็พอ แล้วก็มี grip grip นี่อันที่ฮิตกันก็น่าจะเป็น invasion ครับตัวนี้ ส่วน stock stock นี่ขึ้นอยู่กับว่าเราขาดน้อยหรือว่าเราขาดอะไร ก็โดยมากก็จะใส่เจ้าตัว Shadow Rail หรือว่า Shadow Buffer อันนี้แล้วแต่คน แต่ตอนนี้เราอยากได้ Control กับ Handling เพราะว่า Handling มันเริ่มน้อยละ ไปไปดูใน Firing Range กัน อุ้ย นิ่งมากเลย นี่ นิ่งมาก จากตอนแรกแบบยิงตรงนี้ยากมาก อันนี้แบบ laser beam เลย ต่อไปไปดูกันที่ Calibrate Calibrate เนี่ยยังไม่ได้แต่งเลยนะตะกี้ ซึ่งจริงๆแล้ว Calibrate เนี่ยมันช่วยเยอะมากครับ ก็สิ่งที่เราอยากได้จะเป็น Firing Stability ให้มันนิ่งขึ้นเนาะ ซึ่งตอนนี้แบบนิ่งมากละ ส่วนด้านล่างได้อะไร ได้ เอ ดี เอส Speed กับ Muzzle Velocity ผมเลือก Muzzle Velocity เพราะว่าอยากให้กระสุนมันวิ่งไวขึ้น Foregrip มี เอ ดี เอส Speed กับ Control เลือกอะไรดี เลือก เอ ดี เอส Speed ละกัน เพราะมันเป็นปืนที่ Control คุมง่ายอยู่แล้วตอนนี้ มี เอ ดี เอส Movement Speed กับ Moving Stability ผมแนะนำเป็น Moving Stability ครับ เพราะว่าเวลาเดินเนี่ย มันโยกเห็นไหม อันนี้ขนาดเลือก Moving Stability แล้วนะ มันยังโยกเลย <coughs> ต่อไปก็อันนี้เป็น aiming stability while breathing ซึ่งก็คือการหายใจเราไม่เอาเนาะ เราเอา extra control ครับ อันนี้ hip fire to aim ก็คือ hip fire แล้ว มันจะยกปืนขึ้นมาไวขนาดไหน <coughs> อยู่ไหนละ กับ stability while moving เราจะเอา stability while moving เนาะหรือว่าถ้าใครคิดว่าตอนเดินแล้วมันโยกแค่นี้แบบเรายิงได้เงี้ยก็แล้วแต่ครับ อันนี้แล้วแต่คนถนัดเนาะ เนี่ยเวลาเดินแล้วยิงไกลๆมันก็ยังยิงยากอยู่ แต่ระยะนั้นปกติเราก็ไม่ยิงนะ แต่ตอนนี้นิ่งมาก โอเค calibrate กันต่อ มี stock อีก stock ก็ aiming stability while breathing หรือว่าตอนที่เราการหายใจเนาะเราไม่เอา แล้วก็จะมี เอ ดี เอส movement speed กับ aiming stability by moving อ่ะเราจะได้ เอ ดี เอส movement speed จากตรงนี้เพิ่ม optic อยากให้มันซูมมากขึ้นหรือน้อยลง ผมอยากให้มันซูมน้อยลง pupil distance นี่เอาจริงผมปรับแล้วมันไม่ค่อยรู้สึกอะไรอ่ะ ผมก็จะแต่งแบบนี้จูนแบบนี้ก็จะได้ออกมาแบบนี้ครับ สำหรับการแต่งอันนี้ถ้าเราอยากไปเล่นใน Zero Dam Admin ผมว่าเนี่ยแบบเฟี้ยวเลย ก็คือปืนเนี้ยใช้ได้ละ แต่ปืนเนี่ย มันถือว่าเป็นปืนที่เรียกได้ว่า ผมว่าแพง สามแสนสี่หมื่น มันแพงเกินไปไหมสำหรับเรา คือมันนิ่งก็จริงนะ นิ่งจริง ซูมไวจริง แต่ มันแพงไปไหม นะเพราะงั้นไอ้เจ้ากระบอกเนี่ยที่เราแต่งมา อันเนี้ยผมจะเรียกว่า จัดเต็มครับ อันนี้คือการแต่งแบบจับแบบจัดเต็มก็คือไม่จำกัดงบ ยิงได้นิ่งๆ เป็นปืนตอนที่เรารวยใช้คำนี้ดีกว่า แต่อืมมันแพงไปหน่อยวะ เพราะงั้นนะเดี๋ยวเราจะ เซฟไว้ก่อนเป็น expensive หรือว่าเราพิมพ์เขาแพงได้ไหมวะอ่ะเราพิมพ์เขาแพงได้สามแสนสี่หมื่น ยิงแบบโอ้โหร้อยเมตรชิวๆ <coughs> เอาล่ะ เรามาแต่ง เอส จี อีกกระบอกดีกว่า <coughs> กระบอกนี้มันจัดเต็มมันแบบนิ่งมากแต่มันแพงว่ะ เราทำยังไงดีให้กระบอกเนี่ย ไม่แพง ก็คูณสามเหมือนเดิม เพราะเราอยากได้การมองเห็นที่ดีเนาะ ต่อไปถ้าเราอยากแต่งให้มันถูก ดูราคาครับ ไอ้เจ้าตัว Bastion กับ Sandstorm เนี่ยที่ผมแนะนำมันเป็นปากกระบอกปืนที่แพงมาก เจ็ดหมื่น แพงกว่าตัวปืนสามเท่า แต่สิ่งที่ถูกและดีอ่ะคือสองอย่างนี้ครับ ก็คือ Titanium Contest กับ Steel อย่างไอ้สองอย่างเนี้ย มันทำให้ปืนนิ่งขึ้นมากในราคาที่ถูก อันนี้ สามหมื่นสามพัน อันนี้หมื่นหนึ่ง สิ่งต่อมาที่ทำให้ปืนอ่ะมันถูก เอ้ย มันนิ่งขึ้นมาก และราคาถูก ก็คือ เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ยู ครับ มันเป็นอะไรที่ทำให้คุมปืนได้ดีขึ้นมาก และราคาไม่แพงมาก สามหมื่น จากปกติมันเป็นที่เราอยากได้แบบจัดเต็มใช่ไหม มันจะเป็นตัว Resonance กับ Secret Order ที่มันจะ เจ็ดหมื่น ก็คือแพงกว่า เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ยู เนี่ยสองเท่า อ่ะ ตอนนี้เราแต่งแค่ปลายปืนกับ foregrip นะ มันดีดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวแต่งอีกนิดนึง ตอนนี้จะอยู่ที่แสนสอง เราจะไม่ให้เกินแสนห้าเนาะ อันนี้กลางๆ ส่วนท้ายเนี่ย ผมแนะนำให้ตะกี้เรายิงแล้วเรารู้สึกว่า Control กับ Stability ต้องเพิ่ม เพราะว่า Stability กล้องมันโคตรสั่นเลยตอนเนี้ย เพราะงั้นผมจะเพิ่ม Control กับ Stability เป็น สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งหก Stable Stock เนาะ แล้วก็ Calibrate หน่อยดีกว่า เราอยากได้ Stability by Moving แล้วกัน จริงๆเราอยากได้ Firing Control กับ Extra Control นี่ Firing Stability กับ Extra Control อันนี้คือจูนแล้วนะ พอจูนปุ๊บ มาดูกันสิ อันนี้คือผมคุม recoil นะ อืม มันโอเคขึ้นเยอะ ตอนนี้เท่าไหร่ น่าจะประมาณสองอ่าแสนห้าแสนห้าจริง ๆ แล้วถ้าเราอยากให้มันนิ่งกว่านี้เลเซอร์ครับ เลเซอร์ช่วยเยอะมาก ส่วนบาเรลสองหมื่นเจ็ดพันได้ระยะเพิ่มกับ control เพิ่ม ไม่ลดไม่เสียอะไรเลย ดูซิเท่าไหร่สองแสนก็จากสามแสนสามเหลือสองแสนเอ๊ะเอาจริงมันก็แพงอยู่นะ อันเนี้ยยิงได้ละสองแสนลดลงมาเยอะ เพราะงั้น อันเนี้ย เอ้ย เรายังไม่ได้ปรับบาเรลเลยนี่หว่า อ่ะ บาเรลได้ firing stability เพิ่มอีก แล้วก็เลือก เอ ดี เอส speed กับ muzzle velocity ผมเลือก muzzle velocity อืม ระยะเนี้ยผมมองว่ามันไม่ได้นิ่งแบบนิ่งมาก เหมือนก่อนหน้านี้ แต่มันยิงได้แล้ว อืม ใช่ไหม อันเนี้ยผมมองว่ายิงได้ละ นิ่ง ถ้าเทียบกับปืนเลขเลขหนึ่งเดี๋ยวลองดูปืนเลขหนึ่งไอ้ปืนเลขหนึ่งเนี่ยมันนิ่งมาก เป็น laser beam เลย แต่ปืนเลขสองเนี่ย ที่เราแต่งสองแสนมันส่ายนะ แต่มันก็ยิงได้แล้วใช่ไหม ผมมองว่าแค่เนี้ยพอ อันนี้เราเรียกว่า อืม กลางๆแล้วกันสองแสนสองแสนเห็นไหมเราพิมพ์ไปกลางๆอืม ต่อไปเรามา reset ปืนนี้ดีกว่า รอบเนี่ยคือเราจะแต่งให้budget สุดๆเลย ขอให้ยิงได้ก็พอ งบผมจำกัดไว้ที่แสนหนึ่งแล้วกัน อุ้ยเจ็ดหมื่นแล้วว่ะทำไงดี อันนี้คือเทคนิคที่ผมใช้ครับ ก็คือเอาอันถูกๆมา ขอแค่ใส่และเอาไปจูน อืม ขอ control เยอะๆ เราคงไม่ใส่คูณสามละ เราจะใช้ตัว red dot นี่แทน อันนี้ หมื่นหกพัน จริงๆแล้วมันจะมีพวกเนี้ย ถ้าถ้าคุณแบบใช้ได้นะ ใช้พวกนี้ไปก็ได้ มันจะไม่แพงมาก ไอ้พวกกล้องเขียวทั้งหลายเนี่ย แล้วก็ใส่ muzzle อันที่เพิ่ม control โดยว่าผมจะเลือก steel muzzle ครับ มาดูสิ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ แปดหมื่นนะไปดูกัน Firing Stability Muzzle Velocity Extra Control แล้วก็ Stability by Moving อันนี้ Control เพิ่ม โอเค อันนี้เราอยากได้ซูมเยอะๆ เพราะมันเป็นซูมเริ่มต้นเนาะ เดี๋ยวเราอาจจะได้ อ่ะ รู้สึกว่ามันเล็งช้าไหม ผมรู้สึกว่ามันเล็งช้าไปหน่อย อ่ะ ปรับใหม่อีกรอบหนึ่ง เล็งช้าใช่ไหม เราขอ เอ ดี เอส Speed แทน Muzzle Velocity กระสุนก็จะวิ่งช้าลงหน่อย แต่ว่าได้ Muzzle Velocity เป็นหกร้อย เล็งไวขึ้นก็โอเค อุ้ย มันก็ยิงได้นะ แปดหมื่น ใช่ไหม ผมมองว่าผมยิงได้นะระยะเนี้ย ก็คือใส่ อาจจะเปลี่ยน dot เป็น สอง เอ็กซ์ เนาะ ผมว่าอยากได้ซูมเยอะกว่านี้หน่อย อืมมันก็จะได้ สองจุดสองห้า ไหนดูสิ สมมติว่าเห็นคนตรงนี้ ผมมองว่าเนี่ยยิงได้ ซึ่งกระบอกนี้ราคา แปดหมื่น ครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่แม็ก ใส่แม็กยังได้เลยอุ้ยแม็กสามพันเองถูกมาก แปดหมื่นหกพัน ครับ อันนี้คือถูกเลย และยิงได้แบบคมๆ ถ้าเราอยากให้มันเร็ว เอ้ยให้อยากให้มันดีขึ้นกว่านี้อีก ผมว่าเลเซอร์คุ้ม ไปดูเลเซอร์สิ เนี่ยเลเซอร์จะทำให้เล็งไวขึ้นเยอะ และกล้องไม่ค่อยใส่ด้วย เพราะงั้นตอนนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คิดว่าไง จาก สามแสนสามหมื่นเก้าพัน แล้วก็มีอันกลางๆ สองแสน เนาะ และนี่คืออันล่าสุดที่เราแต่ง แสนหนึ่งหมื่น ถ้าเราไม่เอาเลเซอร์ก็จะเหลือแค่ แปดหมื่น กว่าๆ ถามว่ายิงได้ไหม ยิงได้ ก็ประมาณนี้ครับ หรือว่าจริงๆแล้วนะสำหรับคนที่อยากจะเล่นแบบถูกจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง test อีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้แพงสุด สามแสน กว่า นิ่งมาก อันนี้แสนนิดๆ ก็ถือว่ายิงได้ อยากขอแค่มันยิงได้อะพูดตรงๆ แค่ red dot อะพอละครับสำหรับ เอส จี นะ ขอแค่มี red dot อะยิงได้ละ ปืนเนี่ย <coughs> คำถามก็คือ อ้าว แล้วเราจะแต่งไปทำไม ก็แต่งให้มันนิ่งอะเนาะ แต่อันไหนแต่งแล้วคุ้ม ผมมองว่าจะเป็นพวกปืนแพงครับ ปืนแพงทั้งหลาย เอ็ม เจ็ด SCAR เอ เค เอ็ม ปืนเหล่านี้ถ้าไม่แต่งอะยิงไม่ได้ครับ มันเป็นปืนที่แบบดีดอะคือมันแพงก็จริงนะ แต่มันดีดครับ อ่ะ เราจะมาลอง เอ เค เอ็ม คูณสามอ่ะ ไปไหนละ อันนี้คือ เอ เค เอ็ม ไม่แต่ง โอ้ my god อันเนี้ยต้องแต่งครับ อันนี้คือผมพยายามคุม recoil สุดฤทธิ์แล้วนะ มันยิงได้ไหม <laughs> มันยิงได้แต่ผมว่ามันดีดไป แล้วมาดู เอ เค เอ็ม ที่ผมแต่งไว้ สี่แสนเก้าหมื่น เนี่ย อันนี้คือแต่งแล้วแต่งแพงแล้วด้วย แต่มันก็ยังดีดอยู่นะ แต่มันคุ้มกับ damage ที่มันได้อะ คือแบบสามนัดใต้ผมว่าคุ้ม ระยะหวังผลที่ผมเลือกที่จะยิงอ่ะ คือหลังกระสอบทรายเนี้ย มันจะประมาณ ห้าสิบ เมตรนิดๆ ถึงไหมนะ สามสิบ เมตร ใช่ มันคือระยะ สามสิบ เมตรครับ เนี่ยระยะเนี้ย คือระยะที่ผมอยากยิงให้ได้ แบบถ้าเราเห็นระยะนี้เราต้องชนะ คือระยะนี้ครับ ส่วน ห้าสิบ เมตรถึง หนึ่งร้อย เมตร ถ้ายิงได้ก็ดี แต่ ไม่ยิงก็ไม่เป็นไร แต่สมมติว่าถ้าจำเป็นจริงๆ ถ้าจำเป็นต้องยิงจริงๆอ่ะ มันก็ยังยิงได้อยู่ อันนี้คือโจทย์ ที่ผมเซตไว้สำหรับ เอ เค เอ็ม นะ ก็อันนี้ไม่แต่งเลย คือถ้าจะยิงอ่ะ ต้องแท็บเอา กับสเปรย์ ถ้าเราแต่งได้ เพราะงั้นถ้าคุณจะแต่งจริงๆ ผมเชียร์ให้ไปแต่งปืนแพงครับ แล้วมันจะคุ้ม มันจะมีเรื่องกระสุนต่อนัดอีกก็คือ เอ เค เอ็ม เนี่ยกระสุนทองอ่ะนัดละ สามพันแปดร้อย ถ้าเราเอา เอ เค ที่ไม่แต่งเลยไปเล่นกระสุนทอง แล้วคุณคิดดูนะถ้าคุณสเปรย์ระยะเนี่ย แล้วคุณสเปรย์ไม่โดนอ่ะ คุณเสียนัดละ สามพันแปดร้อย ถ้าเทียบกับ อันนี้ ที่คุณแต่งมาแล้ว คุณยิงสักร้อยนัดอ่ะ ก็ได้คุณทุนคืนแล้วนะ สำหรับไอ้เจ้าค่ากระสุน เพราะงั้นผมเชียร์ให้ แต่งให้นิ่ง และยิงให้ชนะดีกว่า ส่วนถ้าอยากแต่งให้นิ่งและราคา budget ก็เหมือนเดิมครับ นี่แหละ ลองดูแล้วกันแบบสดๆเลย สต็อกก็ สี่หนึ่งหก เนาะ เอาใส่เลเซอร์หรือยัง ตัวนี้ใส่เลเซอร์ไม่ได้ ถ้าเราไม่ไม่ใส่พวกนี้ ก็ดูหน่อยสิ ปึ๊บปั๊บ handling beaver อืม beaver barrel แล้วกัน อันนี้เราจะพยายามให้มันถูกนะ อันนี้ สองหมื่นสี่ แม็กก็ สามสิบ แล้วกัน นี่เพิ่ม handling ด้วย ใส่เลเซอร์ อันนี้น่าจะยังไม่เกิน สองแสน หรือเปล่า สองแสนหก ด้วยความที่ปืนมันมันแพงด้วยอะเนาะ เรามีเลเซอร์แล้วเราไม่ต้องเอาเอา ไอ เอส speed control firing stability มา มาดูกัน อันนี้คืออันที่เพิ่งแต่งตะกี้เลย อืม มันก็ยิงได้แล้วนะ มันอาจจะไม่ได้ดีดแบบ เอ้ย มันอาจจะไม่ได้นิ่งแบบนิ่งเวอร์ แต่มันยิงได้ครับ ในราคา สองแสนหก อันนี้ สี่แสนหก ก็ประมาณนี้ครับ คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งเวอร์ มันก็ยิงได้ ถ้าในระยะนี้นะ เหมือนเราแต่งมาเพื่อยิงระยะนี้ หรือว่าระยะนู้น ยิ่งแพงยิ่งนิ่ง อืม เพราะงั้นจำไว้ถ้าอยากแต่งถูกและดีนะ Titanium Contest ครับ สามหมื่นสามพัน เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ยู สองหมื่นห้าพัน แล้วก็เลเซอร์ ขอแค่มี สาม อย่างเนี่ย ปืนจะนิ่งขึ้นเยอะ ส่วน rear grip หรือว่าพวกท้ายปืนอ่ะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย มันได้ stat มา อ่ะลอง unequip ดูนะ แต่คิดสี่หนึ่งหกใช่ไหม มันจะได้มาอีกเนี่ยสิบสอง ถามว่าคุ้มไหม มันก็ใช้ได้ แต่ผมมองว่าเว้ย อันนี้ได้ Weapon Stability เป็นของ เอ เค โดยเฉพาะ ก็อาจจะมีอะไรแบบนี้ด้วยที่ทำให้มันนิ่งขึ้น แต่จะได้ Stability เยอะนะ อันนี้ก็ต้องไปลอง test ๆกันดู อีกอย่างที่สำคัญก็คือใช้ปืนไหนเยอะ เดี๋ยวมันจะยิงปืนนั้นได้ครับ เราจะชินกับ recoil ปืน เพราะงั้นถ้าให้เชียร์ ไม่เชียร์ให้แต่งปืนบ่อยครับ ถ้าเราแต่งปืนบ่อย มันจะทำเรามึน เพราะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามมาใน Comment ได้เลย เดี๋ยวผมจะมา เดี๋ยวผมจะมาคอยตอบโอเคครับ แล้วก็ผม stream ใน Twitch ทุกเย็นช่วงหกโมงเย็นเป็นต้นไป ก็มาทักทายกันนะครับ ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาดู ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับโดนไฟอีก
ตัวนะสามตัว
อืม
สองสองล้มสอง
ตัวหายตัวหายตัวหาย ตาย
สวย